สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอนำเสนอเรื่องเล่าน่ากลัว โดย Mohove Channel เป็นเรื่องที่ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากยาย ซึ่งถ้าย้อนไปจากนี้ ก็ประมาณหกสิบกว่าปีเห็นจะได้ ครอบครัวยาย ยึดอาชีพทำนา และทำสวนเป็นหลัก โดยบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ก็จะอยู่ห่างออกไปจากตัวอำเภอ ประมาณสี่กิโลเมตรเห็นจะได้ การเดินทางก็จะใช้การเดินเท้า เพราะถนนหนทางยังไม่ดีสักเท่าไหร่ โดยจะเป็นทางดินทรายและมีคันนาขนาบข้างไป พร้อมกับทิวของต้นตาลอยู่ด้านข้าง ที่เป็นแบบนี้เพราะเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก ผู้คนก็จะอาศัยเดินบนคันนาแทน ซึ่งก็เป็นปกติของการสัญจรไปมาในยุคนั้น การทำนา ยายก็จะใช้แรงงานจากลูกๆของยาย ซึ่งคนในยุคนั้นจะนิยมมีลูกมาก อาจจะแปดคน สิบคน หรือสิบสองคน หรืออาจจะมากกว่านั้น เพื่อให้ช่วยทำงาน และอีกอย่าง การเลี้ยงดูก็ไม่ยุ่งยาก จะใช้ระบบพี่เลี้ยงน้อง ซึ่งพี่คนโตและคนถัดมา ก็จะช่วยกันเลี้ยงน้อง อีกทั้งยังช่วยกันทำงานไปด้วย แหล่งอาหารที่หาได้ก็จะเป็นปู ปลา พืชผัก หรือเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้ การดำรงชีพก็จะเน้นไปที่การช่วยเหลือตนเอง กินง่าย อยู่ง่าย และนอนง่าย วิถีชีวิตของคนยุคนั้น ซึ่งยังไม่มีไฟฟ้าใช้ แสงสว่างที่ช่วยให้มองเห็นได้ในยามกลางคืน ก็คือแสงจากตะเกียง ซึ่งจะใช้กันมากในยุคนั้น การดำเนินชีวิตก็คงเรียบง่าย และดำเนินไปอย่างช้าๆ ไม่เร่งรีบ ในทุกๆปี เมื่อเสร็จสิ้นจากการทำนา และนำข้าวเปลือกใส่ยุ้งฉางเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงช่วงเวลาของการทำสวน ซึ่งยายเล่าให้ฟังต่อไปว่า ในพื้นที่โคก ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านมากนัก ก็จะใช้เป็นพื้นที่ปลูกสวนแตงกวา โดยอาศัยน้ำจากห้วยซึ่งจะไหลผ่านบ้านยาย และยายก็จะใช้น้ำจากห้วยนี้เองรดแตงกวา ถือว่ามีความสะดวกพอควร สวนแตงกวาของยายก็จะมีลูกๆช่วยกันดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยถอนหญ้าเอาใจใส่เป็นอย่างดีเพราะยายกำชับไว้ให้ช่วยกันดูแล เวลาผ่านไปเมื่อแตงกวาออกผล ยายก็จะให้ลูกๆช่วยกันเก็บผลผลิตแตงกวาใส่กระเชอ เพื่อจะนำไปขายที่ตลาดเช้า โดยจะต้องนำไปรอไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งในตัวอำเภอ และจะต้องเดินทางออกไปจากสวนแตงกวาในช่วงเย็น ในทุกปีที่ยายปลูกแตงกวาก็จะได้ผลผลิตมาก เพราะยายเอาใจใส่ดูแลสม่ำเสมอ เมื่อผลผลิตได้มาก ก็ใช้เวลาเก็บแตงกวานานกว่าเดิม และจุดเริ่มต้นของความน่ากลัว ก็เริ่มจากจุดนี้ ในวันหนึ่งของต้นฤดูหนาว เมื่อถึงช่วงบ่ายคล้อย ยายก็ใช้ลูกๆไปช่วยเก็บแตงกวาใส่กระเชอไว้ แตงกวาของยายก็ออกผลดกเสียเหลือเกิน เวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ก็ล่วงเลยมาถึงช่วงเย็นใกล้ค่ำ ผลผลิตได้เต็มกระเชอสองใบ ยายรีบเร่งที่จะเตรียมตัวออกเดินทางไป ยังบ้านที่อยู่ในตัวอำเภอ โดยจะต้องนำแตงกวาสองกระเชอหาบไปด้วย เมื่อถึงช่วงออกเดินทางจากบ้านสวน ก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้ว บรรยากาศเยือกเย็นคืบคลานเข้ามา สายลมหวีดหวิวกระทบผิวกายให้รู้สึกเย็น พระจันทร์เริ่มขึ้นมาที่ขอบฟ้า ส่องแสงนวลเพื่อลดความมืดมนของเส้นทาง ที่ยายจะต้องหาบแตงกวาเพื่อจะนำไปขายที่ตลาดเช้า การเดินทางในครั้งนี้ ยายให้ลูกของแกสองคน เดินทางไปพร้อมด้วย โดยจะมีพี่คนรอง และน้องคนที่สาม ซึ่งผมจะใช้ชื่อเรียกว่า น้าต่อกับน้าแตน ยายหาบแตงกวาใส่บ่าเดินหน้าออกนำไปอย่างแข็งขัน โดยมีน้าต่อกับน้าแตนเดินตามหลัง เมื่อเดินทางออกจากบ้านไปเรื่อยๆ น้าต่อกับน้าแตน ก็เดินหยอกล้อกันไปตามประสาเด็ก ไปตามเส้นทางที่เป็นทางดินทรายที่กล่าวตอนต้น เส้นทางก็ขนาบไปด้วยทิวของต้นตาล ซึ่งสายลมพัดใบตาลกระทบกันเป็นเสียงดังน่ากลัว เมื่อน้าต่อกับน้าแตนหยอกล้อกันแรงเข้า ยายก็ออกเสียงเตือนบ้าง บ่นบ้าง ว่านี่มันก็มืดค่ำแล้ว พวกเองจะสนุกอะไรกันนักหนา เร่งฝีเท้าเข้า จะได้รีบไปถึงที่หมาย เพราะเราจะต้องผ่านตรงที่เป็นศาลาต้นโพนะ ซึ่งอยู่ช่วงระหว่างกลางทาง นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว แถวนั้นมันน่ากลัว พวกเองก็อย่าเอะอะไปล่ะ ยายเดินหาบแตงกวามาเรื่อยๆ ก็สังเกตเห็นว่า น้าต่อกับน้าแตนเงียบไป และมีท่าทีเดินเกรงแปลกๆพลันหันซ้ายหันขวา และมองไปด้านหลังอยู่เรื่อยๆน้าต่อกับน้าแตน ก็เหมือนรู้ว่ายายกำลังสงสัย เลยเดินเข้ามาใกล้ๆยายแล้วพูดว่า แม่จ๋าแม่จ๋า ข้างหลังพวกเรา มีใครเดินตามมาไม่รู้ มองไปเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เมื่อยายได้ยินน้าต่อกับน้าแตนพูดเช่นนั้น ก็เพ่งสายตาหันกลับไปดูทันที ซึ่งก็เป็นไปตามที่น้านาว่า ก็คือมีร่างดำๆเป็นเงาในความมืด แต่ยังมองเห็นได้เพราะแสงจันทร์ส่องกระทบ ร่างนั้นกำลังเดินตามมาเรื่อยๆยายขนลุกไปทั้งตัว ผสมกับความกลัวที่แล่นเข้ามาเล่นงานตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ทันใดนั่นเอง เจ้าร่างนั้น ก็เหมือนจะรับรู้ได้ว่า สามแม่ลูกนั้นกำลังหวาดผวาอยู่ ก็ลอยขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น และส่งเสียงเยือกเย็นลอยตามลมมา เสียงดังว่า รอด้วย และขณะนั้นเอง ยายก็หาบแตงกวามาถึงจุดกลางทาง ซึ่งมีศาลาเก่าๆอยู่ทางด้านซ้ายมือ และข้างๆศาลานั้น ก็มีต้นโพใหญ่เวลามีลมพัดใบโพกระทบกัน ก็ยิ่งทวีความน่ากลัวไปอีก เมื่อมองเห็นถนัดขึ้น ยายกับน้าต่อและน้าแตน ก็มองเห็นร่างนั้นที่ตามมาชัดขึ้น รู้ได้เลยว่านั่นไม่ใช่คนแน่นอน เพราะร่างนั้น เป็นร่างของผู้ชายที่ไม่มีหัว และส่งเสียงน่ากลัวดังต่อมาว่า รอด้วย แล้วร่างนั้น ก็เลี้ยวลงไปที่ศาลา แล้วเดินหายไปที่ต้นโพ เท่านั้นแหละ ยายผมกับน้าต่อและน้าแตน ก็ตกใจสุดขีด พร้อมกับเร่งฝีเท้ากึ่งเดินกึ่งวิ่ง โดยที่ยายถึงแม้ว่าจะหาบแตงกวามาถึงสองกระเชอ ซึ่งก็มีน้ำหนัก แต่ก็สามารถหาบวิ่งได้ แตงกวาที่หาบมาก็หล่นตามทางไปบ้าง เมื่อผ่านจุดนั้นมาพักใหญ่ ยายก็ค่อยๆคคลายความกลัวลง และเรียกน้าต่อกับน้าแตนให้หยุดวิ่ง และพยายามควบคุมความกลัวไว้ จนสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้ แต่ก็มีทุลักทุเลล้มลุกคลุกคลานไปบ้าง หลังจากคืนวันนั้นมา ยายผมก็ไม่หาบแตงกวาเวลากลางคืนไปพักใหญ่ โดยถ้าจะต้องเก็บแตงกวาไปขายอีก ก็จะรีบเก็บแต่ช่วงบ่าย และรีบหาไปตามเส้นทางนั้นตั้งแต่ยังไม่มืด ก็เป็นเรื่องน่ากลัวที่ยายผมเล่าให้ฟังตอนเด็กๆ ซึ่งตอนนี้ยายของผมท่านก็ได้จากไปนานแล้ว ขอคุณงามความดีของยายที่ได้ทำมาและเลี้ยงลูกหลานมาจนเติบใหญ่ จงส่งผลบุญให้ยายมีความสุขในสัมปรายภพ จากการที่ได้เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนในอดีต เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบัน ซึ่งเทียบได้ว่า ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ผู้คนก็ยังคงต้องต่อสู้ดิ้นรนทำมาหากินกันต่อไป ขอได้รับความขอบคุณที่ท่านได้รับฟังครับ ขอให้ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน และเพื่อความบันเทิง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท้ายที่สุดนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ